คำใหญ่ๆเลยค่ะ อะไรบ้างคะ
กินหมูค่ะ ไม่เน้นผัก
อะไร อุ๊ยว่าทำไมอ้วน
เขาเรียกระบบย่อยอาหารไม่ดี
อ๋อ อร่อย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ลีลี่สุกี้หม่าล่านะคะ วันนี้เราจะไปกินนะคะสุกี้กันเพราะว่ามันเนี่ยเริ่มต้นแค่ไม้ละ5บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปนะคะ พิกัดเนี่ยอยู่หลังแมคโดนัลล์นะคะทุกคนค่ะ ไปตามกันมาเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นพวกแบบสายพานแบบนี้นะคะ แล้วก็หาที่นั่ง มี100 กว่าที่ได้ค่ะ นั่งค่ะ แรงมากค่ะ หน่อยมาก
หน่อยอ่ะ
อะไรคะ น้อยอ่ะ
ปวดฉี่หน่อยอ่ะนั่งตรงไหนจ๊ะ
มาช้าตลอดเลย อันนี้มีน้ำอะไรบ้างนะคะ
อันนี้จะมีน้ำซุปหม่าล่าฟักทองกระดูกหมูมะเขือเทศเห็ดหอมแล้วก็ต้มยำชาบูน้ำดำค่ะ
หนูเอา อันนี้ค่ะ
ต้มยำต้มยำกับกระดูกหมูนะคะ
แล้วก็อันนี้ ค่ะ
เดี๋ยวรอน้ำซุปสักครู่นึงนะคะ
ได้ค่ะ เมนูน้ำนี่คือเราสามารถเลือกเองได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมนูน้ำนี้สามารถเลือกได้บนสายพานเลยค่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าเขาก็จะ เลื่อนมาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ดูนะคะ อันเนี้ยนั่งโต๊ะที่8นะคะ ก็เริ่มต้นอยู่ที่ไม้ประมาณแบบไม้สีแดงนะคะ ก็5บาทค่ะ แล้วก็ไม้สีเหลืองนะคะ10บาท ไม้สีม่วง15บาทนะคะ แล้วก็ไม้สีเขียว20บาทนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นถาดด้วยนะคะนี่เนาะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกับเมนูน้ำนะคะ เราก็สามารถที่จะแบบว่าเลือกหยิบได้เลยนะคะทุกคนค่ะเนาะก็จะเอาเมนูน้ำอะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรวมบิลจ่ายเงินตอนที่เรากินเสร็จนะคะ มันนั่งไม่ดีค่ะเรื่อง
น้องหอ
น่ากลัวมาก walk with walk with ค่ะพี่ walk with ค่ะพี่นัท walk with ค่ะพี่ นะคะ เมนูน้ำซุปนะคะ ก็เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ49บาทนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ถ้า2อย่างเนี่ยก็ประมาณ59เนาะ ก็จะเป็นน้ำซุปแบบ1 2 3 4 5 6 7 8ประมาณ8น้ำซุปได้นะคะ แล้วเราก็ เลือกกินเอาได้เลยค่ะ ว่าจะต้องการแบบไหนอะไรอย่างนี้เนาะเนี่ย เอ้าใส่อะไรอ่ะ
คนก็สระผมไหม
แล้วก็เอาไม้หนูอันนึงได้ไหม ไม่ต้องใส่เพราะว่า ดูว่าตลกไหมนะคะ แต่คือถ้าใครจะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าจะใส่แบบ
ผู้ชายอะค่ะรวน
ดัดจริตก็
นี่ต้องกินน้ำซุปมะเขือเทศเหรอแบบ น้ำจิ้มของคือของ คือโคมอยู่
ใส่เพื่อแบบว่า กันผมลง ในอันนี้หรอ
เน้น
อันนี้ทำให้เหรอคะ ขอบคุณนะคะ ทำเหมือนกันทุกคนไหมคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำจิ้มที่เขาแบบว่า เอ้า ขอโทษค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มที่แบบว่าเขาทำให้เรานะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบซุปมะเขือเทศแล้วก็ซุปกระดูกหมูใช่เหรอ
ใช่
คือตอนสั่งไปก็คือแบบไม่รู้ว่าสั่งอะไรไปนะคะทุกคนค่ะก็
นั่นไง โอ้
ก็ตามนั้นเลยค่ะทุกคนค่ะ
ขอโทษหมาล่าส่งมาตรวจ
นี่คืออะไรคะ
หมาล่า
หมาล่าอย่างเดียวเหรอ
ใช่ค่ะหมาล่าอย่างเดียว
อ๋ออันนั้นนะคะ
มันกระดูกหมู
กระดูก อุ๊ยร้อนไป ปังมาก
เผ็ดอ่ะ
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
เม็ดเม็ด
ก็คือมานั่งเคลียร์แบบนี้เหรอ
เม็ดชาใช่
อ๋อกินแล้วลิ้นมันจะชาใช่ไหม แล้วผู้ชายหล่อมาก
กระดูกอ่อนมีหรือเปล่า
ไม่กล้า ทำ
บลบ
อันนี้นะคะคือชอบมากเลยนะคะทุกคนค่ะก็
นี่เราไม่เคยกิน
อันนี้เนี่ย ไม้สีม่วงนะคะก็อยู่ที่ประมาณ15 บาทนะคะเนาะแล้วก็จุ่มไปได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะวันนี้เรามาได้
จะใส่แบบไหนก็ได้นะ
ฉันดีใจจังฉันได้กินหม่าล่ามีรางวัลด้วย
แล้วก็เมื่อแบบเรา
ขอบคุณ
เป็นไม้แบบนี้ใช่ไหมคะให้ใส่ตรงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมานับนะคะ
ที่ทุกคน กินเพื่อนนะเมื่อกี้
ถ้าเป็นจานสีขาวอันนี้นะคะก็อยู่ที่ประมาณ
แต่ก็จะพูดว่าอะไรนะเพื่อนกินยังหาไม่ได้เพื่อนตายหาได้นะ
ถาดละ 30 บาทนะคะ นี่ค่ะ
วันนี้เพื่อนจะไปดราม่า
อันนี้น่าจะเป็นชีสนะคะทุกคน ดูนะคะว่าแบบว่ามันมีอะไรบ้างนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็น อะไรอ่ะ
หมึกกรอบ
ปลาหมึกกรอบนะคะอันนี้แพ็คมาอย่างดีเลยจ้า
คืออะไร
แล้วก็
อุด้ง
อันนี้เป็น
น่าจะอุด้ง
หอยนางรมนะคะ อันนี้เห็ดนางฟ้าก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
คือต้นเดือนอ่ะกินได้แบบบุฟเฟ่ต์ เนี่ยแสบคอ
แล้วก็อันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเรานะคะก็
หมาล่าไม่หวานเลยนะพี่
ใส่ไว้ใน ถ้วยในแก้วนะคะใส่ลงไป เดี๋ยวเราต้องเอาแบบว่าเป็นเนื้อเนื้อบ้างนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือมีผักทั้งนั้นเลยนะคะ
ร้อนนะร้อนนะ
เอาเป็นอันนี้ดีกว่า จ้ะ อันนี้จะเป็นปลาหมึกนะคะ นี่ ทุกคนแบบ อยากจะให้ดูนะคะนี่ มันเป็นช่อแบบนี้เลยอะจ้า
มันนัวนัว
อร่อยมาก
อร่อย ขอบคุณที่เตือนหนูมาก
นี่
ที่กินหม่าล่า
คำใหญ่ๆเลยค่ะ อ่ะ กินอะไรบ้างคะ
กินหมูค่ะ
อ่ะไหน
ไม่เน้นผัก
อุ๊ยว่าทำไมอ้วน
เขาเรียกระบบย่อยอาหารไม่ดี
อันนี้ค่ะแล้วคือแบบอันนี้จะเป็นเห็ดนางฟ้านะคะ เอออันหนึ่งสองสาม
อืม
อร่อย
อืม อืม แบบว่า
กินไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ก็ดีเลย
มีแค่หมูอีกเหรอ
ข้างล่าง
30เหรอ
เป็นหมู
30อันนี้คือสามารถปรับได้นะคะถ้าแบบน้ำมันเดือดเนาะนี่ ก็ปรับให้มันแบบ
ก็ยังเดือดเหมือนเดิม
ยังเดือดเหมือนเดิม เอ้าไม่ได้เดือดอย่างเดียวค่ะ ปิดเลย
ไม่
อ่ะตอนนี้นะคะก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ารีบปิดคลิปเพราะว่าเอกกำลังจะหมด1 2 3บ๊ายบาย
แล้วก็หมดแล้วหมดก็หมด